ขนมถ้วยฟู ทุเรียนภูเขาไฟครับ
ค่ะ อันนี้กำลังเตรียมหยอดใส่ถ้วย โรยหน้าด้วยมะพร้าวอ่อน แล้วก็เตรียมนึ่งค่ะ
ที่เกิด
ไม่เอาไว้นี่แหละ เพราะว่าเราจะไม่ไปเสิร์ฟเพราะว่า
ลมกระโชกแรงนะครับ ก็จะนำ
เราเอาไว้สำหรับโชว์แล้วก็
ผลเล็กนะครับที่ที่ไม่สามารถที่จะเติบโตเป็นเป็นผลทุเรียน
จะขายใช่ไหมคะโอ้โหสิขายจักบาทขายจักบาทกัน
แล้วก็ไม่สามารถที่จะเป็นผลทุเรียนให้เราทานได้ แต่ว่า
ปีนี้ปีนี้ไม่ไม่โอเค
ทาง ต้องบอกว่าไม่ไม่มีที่ไหนแล้วก็หาที่ไหนไม่ได้นะครับ
ก็จะ
นั่นก็คือไข่เค็มลาวา
มันฟูมันฟูแล้ว
นะครับต้องบอกว่ามีกรรมวิธีแล้วก็วิธีการทำเนี่ย
เอาถุงมาหนูกัน เอาถุงมาถุงว่าใส่น้ำน้ำกะทิ
เป็นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็กว่าจะคิดค้นนะครับในเรื่องของวิธีการทำไข่เค็มลาวานะครับ
อันนี้ไหม
ต้องบอกว่าใช้
อันนี้ใส่เกลือนิดนึงใส่น้ำตาล
ลองผิดลองถูกนะครับมามาอย่างมากมายแต่ว่าวันนี้นะครับ
นี่เด้อมันก็วิกรรมวิธีก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ อ่าหนึ่งเราจะเน้นความสะอาด
เราได้นำ ความสำเร็จที่เราได้ศึกษา
เราจะเน้นความสะอาดแล้วก็
นะครับจากโอท็อปของ
อะไรคะมันมีไอ้นี่มันไหมปลายมันไหม
วิสาหกิจชุมชน กลุ่มพัฒนาสตรี
ใส่อะไรคะนี่
เอา
บ้านวังขาม
ต้องใส่
ถุงเปิดถุงให้หน่อยค่ะ
นะครับก็ก็มีมาจัดแสดงแล้วก็จัดจำหน่ายด้วยนะครับ
อันนี้คือ ข้าวเหนียวทุเรียน
สำหรับท่านใดที่ที่ยังไม่มีใน
เราจะขายเท่าไหร่ เปิดทางนี้ไหม
ยังไงคะคุณ
ในส่วนของเ
สามสิบห้าเนาะ
ครู
สื้อลาวานะที่เป็นเอกลักษณ์ลาวาของ
สามอันร้อย ใช่ละ โอ้ยสร้างคนเฒ่าเว้ย
ของอำเภอขุนหาญนะครับ จริงๆจริงๆผ้าลาวาก็เป็นหนึ่งในผ้าเบญจสี
มายืนข้างเดียวกันอย่าไปหัวเราะสิ มามาอ่ะ
ของจังหวัด
หนู
มานะ
ศรีสะเกษ
มหาชนกก็มี
นะครับนั่นก็คือ
ก็
มามาอยู่กับคุณแม่เดี๋ยว
จากภูเขาไฟ นะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมคำ
มหาชนกเมื่อกี้
นั่นน้ำกะทิเหรอคะแต่อันนี้คือน้ำกะทิ
ว่าผ้าเบญจสีของ ศรีสะเกษทำไมไม่ไม่เขียนว่าสอเสือสระอี
ก็ อืม
แล้ว
แล้วก็
เป็นสีนะครับ
ก็จะ
หลายคนสงสัย
ช้อนช้อนช้อน
นะครับคำว่าสีเบญจสีของศรีสะเกษของเรานะ
ช้อน
ชุดละสามห้าสามชุดร้อยค่ะ
ครับที่มีห้าสีเราจะใช้สี
บุ้ยอ่าใช่
เอาจริงบอก
จะเขียนว่าสี
จริง
แม่นกำลังตั้งราคามันหันเนี่ย
ก็คือ สอสารารอ
เพราะว่าเรา รอบนี้รอบโปรโมชั่น
คือ เป็นอัตลักษณ์นะครับของชาวจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ
ก็จะสำเร็จ อันนี้อัน นี้
ที่มีการผลิตแบรนด์นะครับ
มาเนี่ย
ผลิตแบรนด์ผ้าให้เป็น
อ่ะถือ
เอา
เอกลักษณ์ แล้วก็ถือว่าเป็นการ
มีมีมีแค่แค่นี้นะ
หนูเอาสามกล่องนะคะ
นำเอาสิ่งที่มีอยู่ใน
เอาหมดโปรโมชั่นเนาะจะเบิดก่อนแหม่
ของหนูสามกล่องนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็นำไป
ของหนูสามกล่อง
อ่า
ต่อยอดสร้าง
พี่หนิงโทรศัพท์พี่หนิงโทรศัพท์
รายได้สร้างอาชีพให้กับเกษตรกร
เอาโทรมา กุยะ
ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็จะมีกลุ่มของ
แล้วก็จะประมาณนี้อ่ะนี่นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบทุเรียนแล้วก็ไม่อยากกินให้อิ่มท้องกินให้สวยกินให้หน้าตาดีก็จะประมาณนี้
ศูนย์การเรียนรู้ นะครับสกรระดับอำเภอขุนหาญนะครับ ก็จะมีการวัด ยาตัดเสื้อนะครับหรือว่าใครที่มีเสื้อหมดแล้วนะครับอยากเอาไป
ก็ไม่ต้องกินเยอะเพราะว่า มัน ใช่ค่ะ เพราะว่า
แอล นะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับ
อ่ามันมันผลิตจากมันผลิต
ไม่ค่อยสั่งกันได้
ก็จะมีที่
จาก
สามกล่องร้อยได้เวเอาไม่
อันนี้เป็น
ขาแล้วก็จะมีที่สกร
กล่องหนึ่งคนละกล่อง
อันนี้บอก
นะครับระดับอำเภอขุนหาญก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยวัดตัวให้นะครับแล้วก็วันนี้ทราบว่ามี
อุ้ยกลัวกลัวอย่างเดียวอ่ะหนูปิด แม่มาปิดแม่มาปิด
ขนมถ้วยฟูทุเรียนภูเขาไฟของท่านดรเพ็ญศรี
อ่าแล้วก็ signature ของเราก็คือ เนี่ย
ทุเรียน
นะครับถ้า
สด
ใช่นี่เราก็จะประมาณนี้
ถ้าสุกแล้วนะครับ
ๆใหม่
อืม
สุกหรือยังครับ
แล้วก็ ใส่ลงไป
ครับก็มีผลิตภัณฑ์หลายๆส่วนนะครับ
แล้วก็เอาถุงมา
วันนี้มาจัดแสดงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายวันนี้นะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าใน
เดี๋ยวจะให้ชิมดูก่อนเพราะว่าที่คิดว่าจะซื้อสามกล่องอาจจะเป็นสิบกล่องก็ได้
กิจกรรมวันนี้นะครับจะเป็นเวทีการเสวนานะครับหัวหน้าเรือหลังพลัง
อาจจะเพิ่มออเดอร์ใช่ไหมคะ
จริงค่ะ
เอกชนศรีสะเกษนะครับ
นี่ถามคนทำนี่
มาดูว่าพลังเอกชนจะช่วยนะครับในการพัฒนา
บอกว่าอาจารย์แม่อ่ะปิดค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะเนาะ
ชิมแล้วติดใจนะครับนะ
ระบบในเรื่องของ
ใช่ไหมคะ
ต้องสั่งเพิ่ม
การสร้างรายได้นะครับ
อาถือถือหลายๆคน
จากฐานรากของ
มีแค่นี้ค่ะของจำกัดของดีมีน้อย
ของจังหวัดเรานะครับให้ให้เติบโตได้ยังไงนะครับซึ่ง
ถ้าอยากกินก็รออีกนานมากเลย
ในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากหลายๆท่านนะครับที่จะมา
ใช่เราก็ไม่ได้ขายแพงด้วย
ให้ความรู้นะครับ
เดี๋ยว
แล้วก็มาร่วมในเวทีเสวนานะครับโดยเฉพาะนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวจะให้ชิมเดี๋ยวจะเอามีถ้วยสำหรับชิม อันนี้เด้อ
และ
นี่เด้อบอแมนธรรมดาเด้อ
พลัง เอกชนศรีสะเกษนะครับ
เดี๋ยวไปแล้วสวัสดีค่ะอามีนทีมอามีน
ต่อทุเรียนภูเขาไฟ นะครับ ในกิจกรรมวันนี้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้
ไม่เป็นไรเขาส่องเห็นแล้ว
เรา
เออ
นะครับมุมพี่ครับ
ได้รับความร่วมมือนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
จาก
วันนี้นะคะสูตรพิเศษให้ท่านผอได้ชิมแล้วให้ให้ท่านคอมเมนต์ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธานชมรมผลไม้อำเภอขุนหาญ
เนี่ยค่ะ วันนี้เป็นรอบโฆษณา
นะครับประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็จะได้มาเล่าถึงสวนทุเรียนภูเขาไฟกับการท่องเที่ยวนะครับสภาวัฒนธรรมเกษตรจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะเล่าถึง
ค่ะอ่ะหนูกันมายืนตรงนี้ ชิม ชิมค่ะ ใช้ ใช้ใช้ทุเรียนสดสด
ผอชิมให้อีกครั้งหนึ่งครับ
ความเชื่อเบื้องต้นต่อเกษตรกรชาวสวนทุเรียนภูเขาไฟ
ต้องทุเรียนด้วยใช่ไหม ต้องเอาภาพสวยๆออกใช่ไหมคะ
นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็น สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ
เป็นไงครับรสชาติ
จะได้เล่าถึงแนวทางการช่วยเหลือสวนทุเรียน
โอเค ฟินมากค่ะ
ต่อนักท่องเที่ยว
ฟินมาก
ถูกม
นะครับ
ขอบคุณครับ
าก
ส่วนถัดมานะครับ บริษัท
ใช้ทุเรียน
ที่ใช้
ประชารัฐ
สด
ทุเรียน
ถัดมาครับก็จะเป็น
ถุงมืออยู่ในตะกร้านั้น
อืมฟูแล้วฟูแล้ว
ชมรมจากธนาคารต่างๆนะครับ
เปิดได้ไหมอะพี่ เอาเอาอะไร
ก็จะได้มาเล่าถึงในเรื่องของสินเชื่อสินเชื่อนะครับดอกเบี้ยต่ำต่อชาว
ถุงมือไม่เห็นหนูกัน ที่อยู่ในตะกร้านะคะ
ทุเรียนภูเขาไฟนะครับที่เกิด
ไม่เอาไว้นี่แหละ เพราะว่าเราจะไม่ไปเสิร์ฟเพราะว่า
ลมกระโชกแรงนะครับ ก็จะนำ
เราเอาไว้สำหรับโชว์แล้วก็
ผลเล็กนะครับที่ไม่
จะขายใช่ไหมคะโอ้โหสิขายจักบาทขายจักบาทกัน
ไม่สามารถที่จะเติบโตเป็นเป็นผลทุเรียน แล้วก็ ไม่สามารถที่จะเป็นผลทุเรียนให้เราทานได้ แต่ว่า
ปีนี้ปีนี้ไม่ไม่โอเค
ทาง ต้องบอกว่าไม่ไม่มีที่ไหนแล้วก็หาที่ไหนไม่ได้นะครับ
ก็จะ
นั่นก็คือไข่เค็มลาวา
มันฟูมันฟูแล้ว
นะครับต้องบอกว่ามีกรรมวิธีแล้วก็วิธีการทำเนี่ย
เอาถุงมาหนูกัน เอาถุงมาถุงว่าใส่น้ำน้ำกะทิ
เป็นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็กว่าจะคิดค้นนะครับ ในเรื่องของวิธีการทำไข่เค็มลาวานะครับ
อันนี้ไหม
ต้องบอกว่าใช้
อันนี้ใส่เกลือนิดนึงใส่น้ำตาล
ลองผิดลองถูกนะครับมามาอย่างมากมายแต่ว่าวันนี้นะครับ
นี่เด้อมันก็วิกรรมวิธีก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ อ่าหนึ่งเราจะเน้นความสะอาด
เราได้นำความสำเร็จที่เราได้ศึกษา
เราจะเน้นความสะอาดแล้วก็
นะครับจากโอท็อปของ
อะไรนะ
มีไอ้นี่มันไหมมีปลายมันไหม
วิสาหกิจชุมชน กลุ่มพัฒนาสตรี
ใส่อะไรคะนี่
เอา
บ้านวังขาม
ต้องใส่
ถุงเปิดถุงให้หน่อยค่ะ
นะครับก็ก็มีมาจัดแสดงแล้วก็จัดจำหน่ายด้วยนะครับ
อันนี้คือ ข้าวเหนียวทุเรียน
สำหรับท่านใดที่
เราจะขายเท่าไหร่นะ
ที่ยังไม่มีใน
เปิดทางนี้
ในส่วนของเพื่อลาวานะที่เป็นเอกลักษณ์ลาวาของ
สามสิบห้าเนาะสามอันร้อย ใช่ละ โอ้ยสร้างคนเฒ่าเว้ย
ของอำเภอขุนหาญนะครับ จริงๆจริงๆผ้าลาวาก็เป็นหนึ่งในผ้าเบญจสีของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
มายืนข้างเดียวกันอย่าไปหัวเราะสิ มามา มานะ
นั่นก็คือ
ก็
จากดินภูเขาไฟ
มามาอยู่กับคุณแม่เดี๋ยว
นะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมคำ
มาหาฉันนะเมื่อกี้
นั่นน้ำกะทิเหรอคะแต่อันนี้คือน้ำกะทิ
ว่าถ้าเบญจสีของ ศรีสะเกษทำไมไม่ไม่เขียนว่าสอเสือสระอี
ก็ อืม
แล้ว
แล้วก็
เป็นสีนะครับ
ก็จะ
หลายคนสงสัย
ช้อนช้อนช้อนใส่ช้อน
นะครับคำว่าสีเบญจสีของศรีสะเกษของเรานะครับสีห้าสีเราจะใช้
ชุดละสามห้าสามชุดร้อยค่ะ
บุ้ยอ่าใช่
สี
เอาจริงบอก
แต่เขียนว่าสี
จริง
แม่นกำลังตั้งราคาว่าหั้นนี่
ก็คือ สอศาลารอ
เพราะว่าเรา รอบนี้รอบโปรโมชั่น
คือ เป็นอัตลักษณ์นะครับของชาวจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ
ก็จะสำเร็จ อันนี้อัน
ที่มีการผลิตแปลงนะครับ
มาเนี่ย
ผลิตแปลงผ้าที่เป็นเอกลักษณ์
อ่ะถือ
แล้วก็
มีมีมีแค่แค่นี้นะ
ถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งที่อยู่ใน
เอาหมดโปรโมชั่นเนาะจะเบิดก่อน
ของหนูสามกล่องนะคะ
ใช่ใช่
แน่
ที่
ใช่
ของหนูสามกล่อง
อยู่ในพื้นที่แล้วก็นำไปต่อยอด
อ่า
พี่หนิงโทรศัพท์พี่หนิงโทรศัพท์
สร้าง รายได้สร้างอาชีพให้กับเกษตรกร
เอาโทรมา คุยา
ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็จะมีกลุ่มของ
แล้วก็จะประมาณนี้อ่ะนี่นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบทุเรียนแล้วก็ไม่อยากกินให้อิ่มท้องกินให้สวยกินให้หน้าตาดีก็จะประมาณนี้
ศูนย์การเรียนรู้ นะครับสกรระดับอำเภอขุนหาญนะครับ ก็จะมีการวัด ยาสันเชื่อนะครับหรือว่าใครที่มีเชื้อนะครับยาต่อไป
ก็ไม่ต้องกินเยอะ เพราะว่า มัน ใช่ค่ะ เพราะว่า
แล้วนะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีที่
อ่ามันมันผลิตจากมันผลิตจาก อันนี้เป็น
อำเภอ แล้วก็จะมีอยู่ที่สกรนะครับระดับอำเภอขุนหาญก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยวัดตัวให้นะครับแล้วก็วันนี้คาดว่ามี
อันนี้บอก อุ้ยกลัวกลัวอย่างเดียวอ่ะหนูปิด แม่มาปิดแม่มาปิด
ขนมถ้วยฟูทุเรียนภูเขาไฟของท่านดรเพ็ญศรี
อ่าแล้วก็ signature ของเราก็คือ เนี่ย
ทุเรียนสด
นะครับถ้าท่านสุกแล้วนะครับ
ใช่เนี่ยเราก็จะประมาณนี้
<laughs> สุกหรือยังครับ
อืม แล้วก็ใส่ลงไป
ครับก็มีผลิตภัณฑ์หลาย
แล้วก็เอาถุงมา
ๆส่วนนะครับ วันนี้มาจัดแสดงนะครับ แล้วก็สุดท้ายวันนี้นะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าใน
เดี๋ยวจะให้ชิมดูก่อนเพราะว่าที่คิดว่าจะซื้อสามกล่องอาจจะเป็นสิบกล่องก็ได้
กิจกรรมวันนี้นะครับจะเป็นเวทีการเสวนานะครับเสวนาหลังพลัง
จะเพิ่มออเดอร์ใช่ไหมคะจริงค่ะค่ะนี่ถามคนทำเนี่ยอ๋อ
เอกชนศรีสะเกษนะครับ มาดูว่าพลังเอกชนจะช่วยนะครับในการพัฒนา
บอกว่าอาจารย์แม่ปิดค่ะเนี่ยเสร็จแล้วค่ะ
ๆชิมแล้วติดใจนะครับเนาะ
ระบบในเรื่องของ
ใช่ไหมคะ
ต้องสั่งเพิ่ม
การสร้างรายได้นะครับ
อาถือถือหลายๆคน
จากฐานรากของ
มีแค่นี้ค่ะของจำกัดของดีมีน้อย
ของจังหวัดเรานะครับให้ให้เติบโตได้ยังไงนะครับซึ่ง
ถ้าอยากกินก็รออีกนานมากเลย
ในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากหลายท่านนะครับที่จะมา
ใช่เราก็ไม่ได้ขายแพงด้วย
ให้ความรู้นะครับ
เดี๋ยว
แล้วก็มาร่วมในเวทีเสวนานะครับโดยเฉพาะนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวจะให้ชิมเดี๋ยวจะเอามีถ้วยสำหรับชิม อันนี้เด้อนี่เด้อบอแมนธรรมดาเด้อ
แล้วกับ พลัง เอกชน
เดี๋ยว
ไปแล้วมัน
ศรีสะเกษนะครับต่อทุเรียนภูเขาไฟ
สวัสดีค่ะอามีนทีมอามีน
มาทั้งพี่ก็จังว่าอันมันมันมันติดอันใบไม้
นะครับในกิจกรรมวันนี้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้
ไม่เป็นไรเขาส่องเห็นแล้ว
เรา
เออ
นะครับมุมพี่ครับ
ได้รับความร่วมมือนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
จาก
วันนี้นะคะสูตรพิเศษให้ท่านผอได้ชิมแล้วให้ให้ท่านคอมเมนต์ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธานชมรมผลไม้อำเภอขุนหาญ
เนี่ยค่ะ วันนี้เป็นรอบโฆษณา
นะครับประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็จะได้มาเล่าถึงสวนทุเรียนภูเขาไฟกับการท่องเที่ยวนะครับสภาวัฒนธรรมเกษตรจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะเล่าถึง
ค่ะอ่ะหนูกันมายืนตรงนี้ ชิม ชิมค่ะ ใช้ ใช้ใช้ทุเรียนสดสด
ผอชิมให้อีกครั้งหนึ่งครับ
ความเชื่อเบื้องต้นต่อเกษตรกรชาวสวนทุเรียนภูเขาไฟ
ต้องทุเรียนด้วยใช่ไหม ต้องเอาภาพสวยๆออกใช่ไหมคะ
นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็น สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ
เป็นไงครับรสชาติ
จะได้เล่าถึงแนวทางการช่วยเหลือสวนทุเรียน
โอเค ฟินมากค่ะ
ต่อนักท่องเที่ยว
ฟินมาก
ถูกม
นะครับ
ขอบคุณครับ
าก
ส่วนถัดมานะครับ บริษัท
ใช้ทุเรียน
ที่ใช้
ประชารัฐ
สดๆ
ทุเรียน
ไปเสิร์นมันจะ
เขาบอกให้มันเย็นก่อน
มันเย็นก่อน
พอใส่กูเอกแกะฮ้อนๆไปแกะเร็วมันค่อยแกะไง
เกณฑ์ร้อน แม่ให้น้องเขามาช่วยแกจะได้มีลูก
เอิ้นมันจะละ เข้าคลิปไปแล้ว มาครับมาแกะขนม ถ้วย ฟูทุเรียนภูเขาไฟ
อ๋อทุเรียนบ่นี่
ครับผม มาครับมาดูวิธีแกะมัน
บรรยายด้วยครับ บอก
บรรยาย
เคยเห็นกันมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ไปแถลงข่าวเรื่องตัด
ไม่ไม่น้องไม่ได้ น้องไม่ได้ไปน้องไม่ได้ไป อันนี้เป็นถ้วยฟูป่ะคะ
ถ้วยฟูทุเรียนภูเขาไฟจ้า
ขนมถ้วยฟูทุเรียนภูเขาไฟ คือทำจากทุเรียน
ทุเรียน
ทำจากทุเรียน
ทำจากทุเรียนของสวนที่ขุนหาญ ไปเปิด
ชิมได้ไหมคะ ชิมชิม
อ๋อเปิดให้โอ้มาชิมแล้วหน่อย
แต่ว่ามันก็จะ มีกลิ่นทุเรียนแล้วก็รสชาติของ